ธรรม ทั้ง หลาย ธรรมทั้งหมด ตั้งแต่หน่วยปฐมเริ่มแรกของแต่ละธรรม เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานเป็นชีวิตเป็นยังอยู่ สร้างนิพพาน ธรรมใหญ่ นิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ทำงาน ทำอาชีพ อย่างสมบูรณ์ ทำงานทำอาชีพ ด้วยการดึงดูดบ่อกเกิดณตำแหน่งศูนย์กลาง หน่วยปฐมเริ่มแรกของแต่ละธรรม เกิดเป็นผลงานของการ ทำหน้าที่ทำงาน ทำอาชีพ เป็นหน่วยใหม่ๆของแต่ละธรรม เกิดขึ้นที่ได้จากต้นแบบ หน่วยปฐมเริ่มแรกของแต่ละธรรม สร้างขึ้นเป็นนิพพานธรรมใหญ่ นิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ นิพพานทำบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในนิพพาน ธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ อยู่ในนิพพาน ธรรมใหญ่ สร้างนิพพานทำบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นศูนย์กลางอู่ทะเลบุญ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำงานทำหน้าที่ดึงดูด บอกเกิด เป็นการทำงาน ทำหน้าที่ทำอาชีพ เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆบารมีสามสิบทัศพระเดชพระหลวงปู่สดจันทสโร ได้จากต้นแบบหน่วยปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระหลวงปู่สดจันทสโล ทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระหลวงปู่สดจันทสโลเป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานเป็นชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นสุขเจริญสำเร็จชีวิต งานหน้าที่อาชีพ ของ ทำบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ผลงาน เป็นหน่วยใหม่ๆบารมีสามสิบทัศพระเดชพระหลวงปู่สดจันทสโล ที่ได้จากการพัฒนาธรรมทั้งหมด ถูกดึงดูดบ่อเกิดณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระหลวงปู่สดจันทสโล เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆบารมีสามสิบทัศพระเดชพระหลวงปู่สดจันทสโล ขึ้นอย่างต่อเนื่อง รวมเป็นทะเลมหาสมุทร รวมเป็นอูทะเลมหาสมุทรบารมีสามสิบทัศพระเดชพระหลวงปู่สดจันทสโลณตำแหน่ง ส่วนกลางของจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรมหรือ หรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้า ตำแหน่งส่วนกลางของ นิพพานทำบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล งานหน้าที่ อาชีพ ของ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระหลวงปู่สดจันทสโล ของ ทุกส่วน ของนิพพานทำบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระหลวงปู่สดจันทสโล ทุกส่วนที่เป็นท่อทานบุญ ทั้งที่มีวิญญาณธาตุและไม่มีวิญญาณธาตุ มี หน้าที่ คืองาน คืออาชีพ เพื่อสร้าง ที่สุด แห่งธรรม ของบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เพื่อให้ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ดึงดูดบ่อกเกิดธรรมทั้งหมด ให้เกิดขึ้นใหม่ เป็นหน่วยใหม่ๆบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยุติ การเปลี่ยนไปมาระหว่างธรรมทั้งหมด เหลือเฉพาะ ดึงดูดบอกเกิดทำบุญบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณ หลวงปู่สดจันทสโร ยุติ การดึงดูดบอกเกิด ของ ธรรมทั้งหมด เหลือเฉพาะ ดึงดูดบอกเกิด บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรมของบุญ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรม ของบุญบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเจ้าของสมบัติทั้งหมดทั้งนิพพานธรรมใหญ่ ทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ทุกท่อทานบุญทุกส่วน ของนิพพานธรรมบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นชีวิตเป็นยังอยู่สุขเจริญสำเร็จชีวิต ทำหน้าที่ ทำงาน คือการทำอาชีพ นึกคิดรับรู้จดจ่อณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บังคับ นิพพานธรรมใหญ่ เป็นหน่วย ขนาดเล็ก บังคับณตำแหน่งศูนย์กลาง หน่วยขนาดเล็ก ของนิพพานธรรมใหญ่ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างต่อเนื่อง บังคับนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นหน่วยขนาดเล็ก บังคับณตำแหน่งศูนย์กลางของนิพพานธรรมใหญ่ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จณตำแหน่งศูนย์กลางนิพพานธรรมใหญ่ เกิดผล เป็นการดึงดูดบอกเกิดของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดธรรมทั้งหมด เปลี่ยนโครงสร้างของเครื่องจักรของพลังงาน พัฒนา สร้างขึ้นใหม่ เป็นหน่วยใหม่ๆบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ทุกส่วนของนิพพานทำบุญ รับรู้ การทำงานของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นึกคิดรับรู้จดจ่อณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปรากฏเป็น หน่วยขนาดเล็กที่สุด ปรากฏณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสันติทัศน์พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการบังคับนิพพานธรรมใหญ่ และนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นหน่วยกลมขนาดเล็กที่สุด บังคับณตำแหน่งศูนย์กลาง หน่วยขนาดเล็กที่สุด ของนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ ทำนิ่งในนิ่ง ทำหยุดทำนิ่ง หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลางอู่ทะเลบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลาง จักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรมหรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้า เป็นศูนย์กลางนิพพานธรรมบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ของทุกท่อทานบุญที่มีวิญญาณธาตุที่เป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นกายพัดต้นธาตุต้นธรรมกายหรือกายของพระบรมพุทธเจ้า ของ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนบัญชกาจารย์ของนกยูง ของทุกท่อฐานบุญที่มีวิญญาณธาตุ ที่อยู่ในจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรมหรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้า เป็นตำแหน่งศูนย์กลางของท่อฐานบุญ ที่ไม่มีวิญญาณธาตุที่อยู่ในจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรม หรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้า เป็นตำแหน่งศูนย์กลาง ของทุกท่อทานบุญ ทั้งที่มีวิญญาณธาตุและไม่มีวิญญาณธาตุทั้งหมดทั้งนิพพานธรรมบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล เกิดขึ้นจาก ตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ถูกหล่อเลี้ยงรักษา สร้างอยู่ทุกอนุเวลาณตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล สร้างควบคุมหล่อเลี้ยงรักษาบังคับสั่งการ เพื่อ สร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล เพื่อเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็น ชีวิตเป็นยังอยู่เป็นสุขเจริญสำเร็จ รักษาหน่วยปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทุกหน่วยใหม่ๆบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ให้มีตัวตน ไม่เสื่อมสลายเที่ยงแท้ สุขเจริญสำเร็จ ตลอดที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเป็นเจ้าของสมบัติทั้งหมดทั้งนิพพานธรรมใหญ่ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ตลอดไป